นักท่องเที่ยวต่างทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพหลังวันสงกรานต์และแวะกราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลจากหลวงพ่อสนิทยสินทโรอดีตเจ้าวัดวัดลำบัวลอยตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกได้ไปอาบน้ำทำความสะอาดรูปปั้นจระเข้ที่หลวงพ่อสนิทยสินทโรได้สร้างและอธิษฐานจิตปลุกเสกไว้ก่อนมรณภาพ โดยรูปปั้นจระเข้ตั้งอยู่หน้ามณฑปหลวงพ่อสนิททางด้านซ้ายและด้านขวา2ตัวมีสีดำความยาวประมาณ 1.2 เมตรซึ่งเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์หากใครได้มาทำความสะอาดอาบน้ำให้จระเข้คู่นี้ก็จะมีโชคปลดหนี้ปัญหาอุปสรรคต่างๆจะผ่านไปอย่างราบรื่นซึ่งการอาบน้ำจระเข้จะใช้ครีมอาบน้ำบีบลงบนตัวจระเข้จากนั้นใช้มือถูลูบทำความสะอาดและใช้น้ำเปล่าล้างออกต่อจากนั้นใช้น้ำอบเทลงบนตัวและลูบให้ทั่ว ซึ่งทำให้ผู้คนที่ทราบข่าวต่างพากันหลั่งไหลมาที่วัดลำบัวลอยแห่งนี้ตลอดทั้งวันยิ่งใกล้วันหวยออกก็จะมีบรรดานักเสี่ยงโชคมาขอเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคกัน สองสามีภรรยาที่เดินทางมาที่วัดเล่าว่าตนเดินทางมา2 ชั่วโมงจากกรุงเทพไม่เคยมาวัดแห่งนี้มาก่อนตั้งใจจะมากราบหลวงพ่อสนิทและอาบน้ำจระเข้เนื่องจากฝันเห็นน้องชายอุ้มจระเข้และอีกวันหนึ่งพระที่วัดแถวบ้านที่รู้จักกันโทรมาให้ไปหาและให้จระเข้มาจากนั้นได้เสิร์ชหาข้อมูลว่าจะเอาอะไรถวายกับพญาจระเข้ได้มีแต่ข้อมูลของวัดลำบัวลอยจึงเข้าไปดูและตัดสินใจมาที่วัดแห่งนี้โดยพาแม่และน้องชายมากราบไหว้ขอพรด้วยและได้จุดธูปเสี่ยงทายขอเลขเด็ดแต่ที่น่าแปลกเห็นตัวเลขที่ธูปแค่2ตัวได้เลข82ซึ่งเลขอีกตัวไม่สามารถมองออกว่าเป็นเลขอะไรแต่ก็จะนำไปเสี่ยงโชคในงวดที่จะมาถึงนี้และจะกลับมาสักการะหลวงพ่อสนิทอีกครั้งอย่างแน่นอน เนรมิตมงคลกิติการรายงาน พระวชิรสิทธิตาดาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นางสุนีอินฉัตรอดีตสวจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในงานพิธีทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคียกช่อฟ้าพระอุโบสถฉลองหอระฆังและพิธีพุทธาภิเษกหลวงพ่อพุทธเมตตาพระประธานประจำอุโบสถวัดสิริสว่างตำบลหนองเชียงทูนอำเภอปางกู่จังหวัดศรีสะเกษที่สร้างจากมวลสารจากผลกระเบื้องอุโบสถหลังเก่า โดยมีนายสำรวยเกตกุลอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมพุทธศาสนิกชนและชาวบ้านในพื้นที่เข้าร่วมในพิธี หลังเสร็จสิ้นพิธีมีชาวบ้านจำนวนหนึ่งถือเอาฤกษ์งามยามดีวันมงคลแห่เข้ากราบพระประธานองค์ใหม่ที่มีชื่อว่าพระพุทธเมตตาหลังมีผู้ใจบุญสร้างถวายประดิษฐานภายในอุโบสถหลังใหม่ที่กำลังมีการก่อสร้างแต่ก็ยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์เพื่อประการขอพรเสริมสิริมงคลเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ พร้อมทั้งมีการจุดธูปเลขมงคลเพื่อขอโชคลาภหวังโชคดีรับปีใหม่ไทยโดยเลขธูปที่ได้คือเลข574เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคงวดที่จะมาถึงนี้ บุญทันทุศรีวันรายงาน นายชัยพจน์จรุนพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยพร้อมนางทานตะวันจรุนพงศ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลย หัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนและนักท่องเที่ยว เข้าร่วมงานประเพณีแห่ต้นดอกไม้ที่บริเวณวัดศรีโพชัยบ้านแสงพาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยเพื่อร่วมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นที่มีมาอย่างยาวนานกว่า 400 ปีอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่และถือเป็นงานแห่ต้นดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก สำหรับประเพณีแห่ต้นดอกไม้บ้านแสงพาอำเภอนาแห้วจะมีขึ้นในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทยทุกปีโดยในแต่ละคุ้มบ้านจะร่วมแรงร่วมใจประดิษฐ์ต้นดอกไม้ให้แล้วเสร็จภายใน1วันมีลักษณะเป็นรูปทรงปราสาทผึ้งขนาดใหญ่แตกต่างกันเพื่อบูชาพระรัตนตรัยเพราะเชื่อว่าการบูชาด้วยดอกไม้ถือเป็นสิ่งที่เป็นมงคลสร้างความเป็นสิริมงคลวันเถลิงศกขึ้นจุลศักราชใหม่และให้ชีวิตอยู่ดีมีสุขจากนั้นจะนำมารวมตัวกันที่วัดศรีโพชัยเพื่อร่วมกันแห่ต้นดอกไม้ในช่วงเวลาประมาณ1 ทุ่มโดยในปีนี้มีต้นดอกไม้เข้าร่วมแห่จำนวน 12 ต้น และต้นดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดมีความสูงประมาณ 18 เมตรกว้างกว่า 3 เมตร โดยก่อนจะเริ่มแห่จะมีการจุดเทียนภายในต้นดอกไม้ให้สว่างไสวไปทั่วทั้งต้นพร้อมกับกล่าวบูชาพระรัตนตรัยในขณะที่แห่ต้นดอกไม้คนหามต้องยกต้นดอกไม้ให้หมุนซ้ายหมุนขวาประกอบกับเสียงจังหวะของดนตรีเวียนไปทางซ้ายพระอุโบสถถวายพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชาจนครบ3 รอบแล้วจึงนำต้นดอกไม้วางไว้รอบพระอุโบสถเพื่อบูชาพระรัตนตรัยตลอดทั้งคืน นอกจากจะแห่ต้นดอกไม้ในวันสงกรานต์แล้วก็จะแห่ในวันพระตลอดเดือนเมษายน ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ 16 และ 23 เมษายน สำหรับต้นดอกไม้ใหญ่บ้านแสงพาอำเภอนาแห้วและวัฒนธรรมสามผีของจังหวัดเลยสามารถไปคว้ารางวัลที่ 1 ในการเข้าร่วมขบวนแห่งานเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ 2567 เมื่อวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมาที่ท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครด้วย พรพิพัฒน์เพชรสังหารรายงาน นายปัญญานพขำนายกเทศมนตรีตำบลบ้านกลางพร้อมกับนายสายันนพขำที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลบ้านกลาง นายสุภชัยนพขำเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายสุทินนพขำอดีตผู้แทนราษฎรเขต 1จังหวัดปทุมธานี และสจ.พันทองนพขำอดีตสมาชิกสภาพร้อมกับสมาชิกสภาเทศบาลพนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบ้านกลางและชาวบ้านตำบลบ้านกลางพร้อมใจกันส่งน้ำพระพุทธรูปและรดน้ำขอพรผู้สูงอายุเนื่องในเทศกาลประเพณีสงกรานต์ณ ลานอเนกประสงค์เทศบาลตำบลบ้านกลางหลังเก่า ซึ่งบรรยากาศภายในงานมีผู้สูงอายุอายุตั้งแต่ 70 ปีขึ้นไปเกือบ 400 คนมาร่วมงานเพื่อจะนั่งให้ลูกหลานมารดน้ำและขอพรพร้อมนำของมาแจกแก่ผู้สูงอายุ อาทิข้าวสาร 5 กิโลกรัมขันน้ำแก้วน้ำน้ำอบจำนวน 500 ชุดและได้ทำร้านอาหารมาตั้งไว้เพื่อให้ผู้สูงอายุและลูกหลานที่มาร่วมงานได้รับประทานร่วมกันด้วย สนชัยใกล้แก้วรายงาน วันพญาวันเป็นวันเถลิงศกหรือวันขึ้นปีใหม่ของชาวล้านนาถือว่าเป็นวันมงคลโดยในช่วงเช้าของวันพญาวันนั้นชาวบ้านจะพากันไปทำบุญที่วัดเพื่อความเป็นสิริมงคล และอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับพร้อมทั้งดำหัวคนเฒ่าคนแก่ เช่นเดียวกับที่วัดศรีบุญชุมอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาทางพระครูประยุทธ์ศรีลสุนทรเจ้าคณะตำบลศรีถ้อยเจ้าวัดวัดศรีบุญชุมจัดพิธีดำหัวคนเฒ่าคนแก่ลอดซุ้มตาแหลวยักษ์และดำหัวใส่ต้นโพตามประเพณีความเชื่อที่สืบทอดกันมาแต่ครั้งโบราณ สำหรับประเพณีปีใหม่เมืองในแต่ละแห่งจะทำกิจกรรมและประเพณีทางศาสนาตามประเพณีล้านนาซึ่งทางวัดศรีบุญชุมได้จัดทำซุ้มน้ำมนต์ตาแหลวขนาดยักษ์ให้คณะศรัทธาและผู้สูงอายุได้เข้าลอดพรมน้ำมนต์เพื่อปัดเป่าให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข และพิธีดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่พร้อมรดน้ำดำหัวใส่ต้นโพในช่วงสงกรานต์ของทุกปี ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน